สวัสดีครับ ผมบีจากช่อง Beeyond Channel นะครับสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้เสริมจากการขายของออนไลน์บน Facebook นะครับแต่ว่ายังไม่เคยมีความรู้เรื่องตรงนี้มาก่อนเลย ยังไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าเคยเล่นแต่ Facebook ส่วนตัว แต่ว่ายังไม่เคยเอา Facebook เนี่ยมาสร้างรายได้เสริมแบบจริงจังนะครับ คลิปนี้เป็น EP แรกนะครับ แล้วก็จะมีเป็น EP 2 3 4 ต่อไปนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดู EP 1 แล้วก็ทำตาม ดู EP 1 แล้วก็ทำตาม มันจะเป็นขั้นตอนทีละ step สำหรับผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับ ผมจะรู้ว่าถ้าจบ EP เนี่ยคุณจะมีปัญหาอะไรต่อไป EP ต่อไปก็จะเป็นการปลดล็อกปัญหานี้นะครับ แล้วผมมั่นใจนะครับ ถ้าเผื่อทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำตามแบบจริงจังนะครับ ทุกคนจะมีรายได้เสริมจากการขายของออนไลน์บน Facebook แน่นอนครับ โอเค เรามาเริ่มบทเรียนใน EP แรกกันเลยนะครับ สงสัยไหมฮะว่าทำไมผมถึงเลือกการขายของออนไลน์บน Facebook มาสอนกัน ทำไมเราถึงไม่ไปขายของบน Instagram บน Twitter หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆล่ะ นี่เลยครับ มีอยู่ 3 เหตุผลหลักๆเลยนะครับ ที่ทำไมเราต้องขายของออนไลน์บน Facebook เหตุผลอันดับแรกสำคัญมากๆนะครับ Facebook ตอนนี้มีผู้ใช้งานทั่วโลกมากถึง 2,449 ล้านบัญชี ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยมีผู้ใช้งานทั้งหมด 47 ล้านบัญชีนะครับ ประเทศไทยมีประชากรทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ ประมาณ 67 ถึง 69 ล้านคนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด มากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรประเทศไทยอีกนะครับ คนเล่น Facebook เนี่ยเกินครึ่งของประเทศไทยไปแล้ว คนไทยเล่น Facebook นะครับ แล้วก็เฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งคนไทยเล่น Facebook เฉลี่ยวันละ 2.55 ชั่วโมง ก็คือวันละ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่คือเป็นเหตุผลแรกแล้วก็เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ว่าทำไมเราถึงจะต้องมาขายของออนไลน์บน Facebook กัน ข้อที่2นะครับ มันก็จะสืบเนื่องมาจากข้อแรกนะครับ ในเมื่อ Facebook เนี่ยมีผู้ใช้งานเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดนี้ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่า Facebook คือทำเลขายของที่ดีที่สุด ถูกไหมครับ ที่ไหนมีคนเยอะ แปลว่าที่นั่นทำเลดี แล้วเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของทำเลที่ดีที่สุดนี้ได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นยุคก่อนเนี่ย เราสมมุติเรามีสินค้าหรือว่าเราอยากจะขายสินค้า เราอยากจะเปิดร้านค้าขึ้นมาสักร้านหนึ่งนะฮะ สิ่งแรกที่เราคิดอยู่ในหัวก็คือทำเล ถูกไหมครับ เราก็อยากจะไปเปิดร้านในที่ที่มีทำเลดีๆ คนเยอะๆ เพื่อที่จะสร้างโอกาสในการขายสินค้าของเราได้มากขึ้น ใช่ไหมครับ แต่ว่าทำเลที่ดีก็ย่อมต้องแลกมากับการเสียค่าเช่าที่แพง ไหนจะค่าตกแต่ง ไหนจะค่าอื่นๆอีกเยอะแยะนะฮะ คือเงินแทบจะหมดกระเป๋าอะกว่าเราจะเปิดร้านค้าขายของได้ แต่ว่าสำหรับยุคนี้นะฮะเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของทำเลที่ดีนี้ได้ด้วยตัวของเราเองโดยการสร้างเพจ Facebook ขึ้นมาโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นร้านค้ายุคก่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเชลฟ์วางของนะครับคือมีเชลฟ์วางของอันนึงวางของเต็มมันก็เต็มอ่ะมันก็วางไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าข้อจำกัดนี้จะหมดไปนะครับถ้าเราเปิดเพจ Facebook เรามีร้านค้าของเราบนออนไลน์แล้วเราสามารถที่จะวางสินค้าของเรากี่ชิ้นก็ได้นะฮะโดยไม่จำกัดเลย ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีมากๆอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับการขายของออนไลน์บน Facebook นะครับ ส่วนเหตุผลข้อที่3ข้อสุดท้ายนี่นะครับมันก็จะสืบเนื่องมาจากข้อ2นะฮะข้อที่2เรารู้แล้วว่า Facebook คือทำเลขายของที่ดีที่สุด นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าตอนนี้ตลาดมาแล้วคนไทยรอซื้อของออนไลน์กันอยู่ ก็คือมีผู้คนนับล้านนะครับรอซื้อของของเราอยู่ตอนนี้บนโลกออนไลน์ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นจริงๆอ่ะพฤติกรรมผู้บริโภคหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปนานแล้วนะฮะเปลี่ยนไปสักพักใหญ่แล้ว จากเดิมเนี่ย สมัยก่อนถ้าเราอยากจะได้ของได้สินค้าสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องออกนอกบ้านใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปในที่ที่แหล่งที่มีสินค้าที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกร้านที่เราถูกใจที่สุด แล้วก็มีต่อรองราคาอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็ซื้อสินค้ากลับมาบ้าน แต่ว่ายุคนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะฮะยุคนี้คนเลือกที่จะหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เลือกค้นหาสินค้าที่เราต้องการเลือกร้านที่เราต้องการเปรียบเทียบร้านได้ด้วยนะฮะแล้วก็ถูกใจร้านไหนเราก็จ่ายตังออนไลน์ได้ด้วยจากนั้นเนี่ยก็มีคนมาส่งให้ถึงที่บ้านอีกต่างหากนะฮะ <laughs> สะดวกสบายมากทีเดียวนะฮะแล้วมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ด้วย มนุษย์เนี่ยรักความสะดวกสบายครับยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเนี่ย ก็คือเรื่องเหตุการณ์โควิดที่เราประสบกันอยู่โอ้โหโควิดเข้ามาปุ๊บเศรษฐกิจพังพินาศนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่กลางเล็กพังกันหมดแต่ว่าเชื่อไหมครับว่ามันมีคนอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งอะที่เขาแทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะนั่นก็คือเป็นกลุ่ม พวกที่ขายของออนไลน์ตรงนี้แหละ นะฮะบางคนถึงกับมียอดที่โตแบบก้าวกระโดดเพราะว่าเราอยู่กับบ้านไงฮะผู้บริโภคอยู่กับบ้านออกจากบ้านไม่ได้กลัวติดเชื้อนะฮะไปที่ไหนร้านก็ปิดไปเที่ยวก็ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่ คนเขาจะทำกันคืออะไรก็คืออย่างที่บอกครับหยิบมือถือขึ้นมาเลือกสินค้าเลือกสั่งซื้อสินค้าสั่งอาหารได้ด้วยสั่งน้ำได้ด้วยทุกอย่างบนนี้หมดนะฮะดังนั้นพวก สังเกตพวกธุรกิจที่เป็น Delivery หรือว่าขายของที่แบบว่าขายของออนไลน์พวกนี้จะเติบโตแบบก้าวกระโดดในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมเราถึงจะต้องมีช่องทางการขายของออนไลน์ของเราอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง Facebook นะฮะเพื่อที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตมันจะเกิดวิกฤตอะไรโรคระบาดโควิด 20 21 มาอีกเราก็ไม่รู้นะฮะแต่เราสามารถที่จะมีทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการที่จะหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวเรา แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าบางทีนะไอ้รายได้เสริมจากที่เราคิดไว้เนี่ย ในอนาคตรายได้มันอาจจะมากกว่ารายได้จากอาชีพหลักเราก็ได้นะครับซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นมากมายบนโลกออนไลน์นะฮะอันนี้ก็เป็น3เหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ทำไมเราถึงต้องมาเริ่มต้นขายของออนไลน์บน Facebook กันนะครับ เริ่มอยากที่จะหาอะไรมาขายของออนไลน์กันแล้วใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่ายังมีหลายท่านนะฮะที่ยังมีความกังวลอยู่ฉันไม่เก่งคอมฉันไม่เก่งเทคโนโลยีฉันไม่เคยเรียนการตลาดออนไลน์มาก่อนอายุก็มากแล้วแล้วฉันจะขายของออนไลน์ได้เหรอใครที่กำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ไม่ต้องกังวลนะครับผมมีวิธีแก้ จากเดิมเนี่ยที่เราคิดว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งนู่นไม่เก่งนี่ฉันจะทำได้เหรอขายของออนไลน์เนี่ย ให้เปลี่ยนมาเป็นการตั้งเป้าหมายแทน สมมุติว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะขายของออนไลน์ทาง Facebook เนี่ย ให้ได้วันละ 2,000 บาท มีเป้าหมายแล้ว แล้วการที่จะขายของได้วันละ 2,000 บาทเนี่ย เราจะต้องมี skill อะไรบ้างเราจะต้องมีทักษะอะไรบ้างเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อที่จะเดินไปถึงเป้าหมายนั้น ทีนี้ mindset เราจะเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับจากเดิมที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้กลายเป็นเรามีเป้าหมายแล้วแล้วเราก็ต้องเรียนรู้เราก็ฝึกทำมัน นะตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเผื่อว่าใครไม่ปรับเปลี่ยน mindset ตรงเนี้ยมันทำไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการทำครึ่งๆกลางๆแล้วจะเกิดการท้อเพราะเราไม่มีเป้าหมายไงจากนั้นเนี่ยให้เราไปหาดูตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์หรือว่าไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จในการขายของคล้ายๆกับที่เราขายก็ได้นะครับว่า เขามีคนประสบความสำเร็จให้เราเห็นนะมันจะเหมือนเป็น กำลังใจให้เรานะครับที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้างนะทีนี้เราก็จะมีแรงฮึดและที่อยากจะเรียนรู้อยากจะฝึกทำอะไรต่างๆเพื่อที่จะเดินไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้นะครับส่วนเรื่องอายุเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่นะมันเพิ่งจะเข้ามาใน ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งไม่กี่ปีเองช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นอยู่นะครับคนหันมาทำออนไลน์กันเริ่มที่จะมาทำกันแล้วนะครับอย่างที่ผมอธิบายไว้ตอนแรกว่าเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คนรู้สึกตระหนักมากยิ่งขึ้นแล้วว่าควรที่จะหารายได้เสริมจากออนไลน์ได้แล้วเรื่องออนไลน์เป็นเรื่องใหม่นะครับไม่ว่าคุณจะจบสูงจบด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์อะไรยังไงนะครับทุกคนจะต้องมาเรียนรู้เรื่องออนไลน์ใหม่หมดนะครับเริ่มจากศูนย์หมดฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับ แล้วทุกอย่างที่เรียนรู้เนี่ยมันเป็นทักษะนะฮะไม่ใช่พรสวรรค์จริงอยู่นะครับมันอาจจะมีอาชีพบางอาชีพนะฮะที่อาศัยเรื่องพรสวรรค์เข้ามา อย่างเช่น พวกนักกีฬาหรือว่าพวกนายแบบนางแบบพวกนั้นอาจจะมีเรื่องของพรสวรรค์ในเรื่องสรีระร่างกายอะไรอย่างนั้นมาเกี่ยวนะครับ แต่ว่าการเรียนรู้เรื่องออนไลน์เนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์นะมันเป็นทักษะ ในเมื่อมันเป็นทักษะมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถฝึกมันจนเก่งได้ ถูกไหมครับ เพื่อที่เราจะเดินทีละ step step ไปหาเป้าหมายนั้น อย่าลืมนะครับ mindset ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับ มันจะได้เกิดการลงมือทำ <laughs> ที่สำคัญมากๆเลยการลงมือทำนะครับทำไปปุ๊บมันจะเกิดการเรียนรู้ไปนะครับ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนตั้งใจทำจริง ๆนะครับ เราจะสามารถมีรายได้เสริมจากการขายของออนไลน์บน Facebook แน่นอนนะฮะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP แรกนะ ก็เรียกว่าเป็น Preview ก่อนละกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนที่แท้จริง อันนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยนะ อันนี้แค่อยากจะให้ทำความรู้จักกับตัวเพจ Facebook แล้วก็ ปรับ mindset นะครับ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนที่แท้จริงนะครับ ให้เกิดความตระหนักก่อน ให้เกิดความอยากที่จะเรียนรู้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดการลงมือทำแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการลงมือทำกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของขั้นตอนของการทำเพจ Facebook นะครับ เทคนิคการเขียนโพสต์ขาย เขียนยังไงให้ขายได้ เทคนิคการถ่ายรูปสินค้า ถ่ายรูปยังไงให้สวยให้ดึงดูดโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนซื้อกล้องแพงๆ หรือว่า production แพงๆ ใดๆ แล้วเดี๋ยวผมจะสอนไปทีละ EP นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเนี่ยเจาะลึกด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะให้เรียนรู้ไปทีละ step แล้วก็ไปทำตาม เรียน EP 1แล้วก็ไปทำตามนะครับ มันจะเกิดการลงมือทำแล้วก็พอเราเกิดการลงมือทำปุ๊บเราเริ่มเข้าใจแล้ว เราจะมีพลังเหมือนกับจะมีพลังอยากจะเรียนรู้ใน EP ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใน EP 2 นะครับ